วือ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  ปิดเพลงด่วนเลยลิขสิทธิ์ขอบคุณครับ <laughs> อ่ะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยต้องไวหน่อยนะ มันมีอันหนึ่งทุกคน อันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ Candy Blossom เลยนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เพราะว่านี่ครับ เจ้าตัวนี้มาแล้ว Common Summer Egg 1 ล้านบาท โอ้โห ซึ่งนะครับเจ้าตัวนี้เจ้าซีกุย <laughs> อ่านงี้ใช่ไหมซีกิว เจ้านกนางนวลเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมความสามารถเขาคือถ้าสมมุตินะครับ เราเนี่ยขุดต้นไม้นะครับ ระดับหนึ่งนะครับ อย่างเช่นระดับ mythic นะครับ ถ้าเราขุด mythic เนี่ย แล้วถ้าสมมติเราขุดไปใช่ไหมนกนางนวลก็จะมีโอกาสนะครับ drop เป็นระดับ mythic ประเภทอื่นๆ โอ้ รวมถึงอีเวนต์ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ซึ่ง Candy Blossom นะครับ เป็นระดับ DY <laughs> ระดับ DY แล้ว seed ระดับ DY เรามีเท่าไหร่ ระดับ DY นี่คือ โอ้ mushroom ไง mushroom โอ้ <laughs> mushroom ระดับ DY มีตั้ง 135 อัน โอ้โห คือถ้าขุดหมดนี้เนี่ย ถ้าสมมติการคิดของผมไม่ผิดนะครับ เขาเนี่ยมีโอกาสนะครับ ขุดเจ้า DY ตัวนี้เนี่ย ให้เป็น DY ประเภทอื่นที่แบบอยู่ในอีเวนต์ด้วยนกนางนวล โอ้แต่ว่าก่อนอื่น นกนางนวลต้องมาให้ครบ8ตัวก่อนทั้งสวนแป๊บหนึ่งนะ Robux พอไหมเนี่ย <laughs> Robux ไม่พอแน่เลยแป๊บหนึ่งไปเติม Robux ก่อน โอ้โห มีอยู่200 Robux โอ้เศร้าเหลือเกิน โอ้โอเค3นาทีแล้วได้หรือยังอ๋อมาแล้วครับ <laughs> ในที่สุด <laughs> ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าอ่ะซื้อแบบรวดเร็วนะครับสัก20ฟองพอไหมเนี่ยน่าจะพอนะ20ฟอง20ฟองเหรอ20ฟองผมต้องการ8ตัวครับทุกคนเพื่อมารองนะครับ เพราะว่ายิ่งมีเยอะก็น่าจะมีว่า <laughs> ยิ่งมีเยอะนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่เจ้าDY ของผมเนี่ยเวลาขุดเลยเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับเป็นผลอื่นมากขึ้นใช่ไหมผมก็คิดว่างั้นเหมือนกันเผื่อบางทีอาจจะได้โอ้โห เจ้า Candy Blossom มาทุกคน โอ้โห แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเห็ด DY ของเราเนี่ยมีอยู่ตั้ง100กว่าชิ้น แล้วก็มีผลอื่นอีกนะครับ แต่ว่าเห็ดเนี่ยน่าจะสำคัญสุดนะครับสวนเราก็ใส่ได้8ตัวพอดีนะครับ ทุกคนถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ เดี๋ยวซื้อจนกว่าเวลาจะหมดเลยแล้วกัน เร็ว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 ขึ้นอีก แต่ว่าเจ้านกตัวนี้นะครับ นกนางนวลเนี่ยเขาไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ว่าโอเค ถ้ายิ่งใส่เยอะเปอร์เซ็นต์จะเยอะนะครับเขาแค่บอกว่า <laughs> มีโอกาสนะน้องนะ <laughs> เหมือนล่อซื้อเลยเนี่ยผมจะโดนล่อไหมเนี่ย ตายแล้วโดนล่อซื้อ Robux ชัวร์เลย อย่างเงี้ยเอาละดูบิ๊กเอาอีกแล้ว <laughs> ตั้งแต่ไอคลิปเปิดเมล็ดพันธุ์แล้วนะ 25,000 Robux แล้วนะ <laughs> รอบนี้จะมาล่อซื้อแบบ29 Robux ก็เอาอ่ะพี่ผมว่า มาลองดูนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดูบิ๊กยานะครับ <laughs> ดูบิ๊กยาทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ดูบิ๊กให้ผมเลยอย่างน้อยนะครับไม่ได้ Candy Blossom ก็ขอนกนางนวลนะนกนางนวลสัก8ตัวนะครับตัวอื่นๆก็อาจจะเก็บได้นะอย่างเช่นเจ้าปลาดาวนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านความสามารถกันใหม่แล้วกันสำหรับคนที่แบบดูคลิปเจ้าปลาหมึกแล้วลืมนะครับว่าแต่ละตัวมีความสามารถอะไรนะครับ1 นาทีสุดท้ายแล้วครับโอ้ลมมาด้วยโอเคตอนนี้ common เรานะครับ20 ฟอง20 ฟอง20 ฟอง 25% ของ20 ฟองคือเท่าไหร่ งงคือ5ตัวเรียบร้อยตอนนี้ อ่ะซื้อไปเรื่อยๆนะครับนกนางนวลน่าจะครบ8ตัวนะผมว่าโอเค3วิฟองสุดท้ายครับปั๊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 บโอเคซื้อทันไหมทันแล้วมาต่อ <laughs> โอ้ดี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 โอ้เรื่องนี้ก็อะไรอ่ะ โอ้โห คืนแบบกลางคืนพอดีครับสุดยอดสุดยอดโอ้โหวิวสวยเลยเมื่อกี้นึกว่าเนี่ยโดนอาณาเขตของโกโจอ่ะเมื่อกี้ โดนกลางอาณาเขตแล้วมาโอเคมีสำรองอยู่นะไอ้นี้26ฟองนะครับนกนางนวลมาเถอะนะครับถ้าสมมติมาครบนะครับก็ดีถ้ามาไม่ครบก็เมื่อกี้อันใหม่มาเพิ่มเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อกันต่อเปิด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 ไข่เปิดไข่เปิดไข่ <laughs> กระตุกเล็กน้อย นกนางนวลนกนางนวล นางนวล <laughs> มาเป็นแฉกเลยนางนวลเรานกนางนวลนกนางนวล อ่ะมานกนางนวลนกนางนวลชึบ ชับ แล้วก็นางนวลนางนวล โอ้โหโอ้โหปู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 ไทยอร่อยถึงใจโอ้โหนางนวลไม่มาเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนางนวลมาเถอะนะครับ ไม่อยากจะโดน Robux เพิ่มแค่นี้ก็พอแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับตอนเช้าเนี่ยผมมีแจก raccoon ต่อนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ raccoon ก็เหมือนเดิมนะครับกด subscribe เอาไว้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อตัวเองแล้วก็บอกเหตุผลหน่อยนะครับว่าทำไมอยากได้ raccoon แล้วก็ร้านบิบกรนะครับส่วนใครที่แบบ <laughs> มีแบบ เก็บเงินอย่างมหาศาลเพื่อจะมาซื้อของไม่อยากจะรอดวงอีกต่อไปนะครับร้านบิวปกรณ์ได้เลยนะโอ้มาแล้ว <laughs> นางนวลเย้ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะปลอดภัยแน่นอนเย้นางนวลอีกตัวเย้ <laughs> นางนวลนางนวลนางนวลโอเค นางนวลมาเท่าไหร่แล้ว2ตัวใช่ไหม นางนวลนางนวลโอเคโอเคเยี่ยมยอดนางนวลนางนวลนางนวล อ้าวสัตว์เลี้ยงเต็มไม่อีก3ฟองตรงนี้ชึบนางนวล นางนวล นางนวล โอเคปลาดาวปลาดาวแล้วก็ปู นะครับต้องรีบนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะที่เพิ่งอัปเดตมาไม่มีใครรองเลยนะผมคิดว่าเพราะฉะนั้น <laughs> อาจจะมี bug อยู่นะครับเผื่อ candy ออกมาสวนเรานะครับจะเต็มไปด้วย candy โอ้โหแค่คิดก็รู้สึกแบบโอ้โห ขอแค่ต้นเดียวอะขอต้นเดียวนะครับขอแค่สวนเรามี candy สักต้นเนี่ย ปูครับ บอกเลยว่าสวนเรานะครับจะไม่มีข้อด้อยอีกต่อไปนะครับตอนนี้มีหมด ยกเว้นในต้นใหม่ที่ตัวหลาย Robux แล้วก็ candy นี่แหละนางนวล2ตัวโอเคเยี่ยมยอด3ตัวเยี่ยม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 เจ้าปลาดาวเนี่ยคือให้ EXP นะครับเหมือนเจ้านกฮูกเลยส่วนเจ้าปูนะครับจะมีโอกาสไปไถเงินคนอื่นนะครับ <laughs> นะครับส่วนนางนวลมีกี่ตัวแล้วนะครับนางนวลอย่างที่บอกไป5ตัว5ตัวแล้วโอเคเหลืออีก7ฟองนางนวลขาด3ตัวขออย่าเสีย Robux เพิ่มได้ไหม <laughs> นี่หมดไปแล้วนะครับอีก1,000โอ้โห Robux นี่ใช้เยอะจริงๆนะแบบนี้เนี่ยโอเคเปิดนางนวลนางนวลนางนวล นางเต็มโอเคโอเคปลาดาวขายครับนางนวลแต่ก็นางนวล โอ้ยปลาดาวโอเค อีก2ตัวเจ้านางนวล2ตัวนี้ อ่ะ2ชิ้นพอดีนางนวล2ตัวเลยโอเค นางนวลไปหนีหนีหนี โอเคได้ตัวเดียวขาดตัวเดียวครับมาตัวเดียวขอตัวเดียวนางนวล เต็มแล้วเหรอโอ้โหเต็มเร็วมาก นางนวล นางนวล fish fish โอเค <laughs> นึกว่าจะโดนเพิ่มโถโอเคมาครับ ครบเรียบร้อยทุกคนเจ้านางนวลนางนวล นางนวลนางนวลโอเคและคุณเดี๋ยวพักก่อนนะและคุณนะถึงตาของน้องนางนวลแป๊บหนึ่งนะและคุณโอเคและคุณออกได้เลยไปเจ้านางนวลลงสวนลงสวนได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปลูกเดี๋ยวอ่านความสามารถให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์โอ้นี่ไงเจ้านางนวลพออยู่ในเกมปุ๊บมีโอกาสบอกเลย <laughs> นี่ครับเมื่อเรานะครับ showing นะครับแพนนะครับเมื่อเราขุด เจ้าผลไม้ออกเนี่ยมีโอกาส 3.34% นะครับที่จะ drop เป็น seed ในมูลค่าเดียวกันแต่ว่ามันจะไม่ work สำหรับการขุดพวกผลไม้นะครับนั่นก็คือถ้าเราขุด 3 3 8 3 8 24 และ 24 3.34 27% ครับผม <laughs> ถ้าเราขุดทั้งหมด100ต้นโอ้ mushroom 100ต้นโอ้โห มีโอกาสนะครับ27ต้นจะเป็นระดับ DY ชนิดอื่น โอ้นี่นะ showing plan นะครับอ่านไม่ผิดแน่นอนนะครับก็คือนี่ครับ drop the equivalent นะครับก็คือ equivalent นี่แปลว่าเทียบเท่านั่นเองเทียบเท่าแบบ DY ก็คือ DY นะครับ mushroom โอเคผมเปิดให้ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าเขาอยู่ในระดับไหนนะครับนี่เลยนะครับเจ้า mushroom นะครับอยู่ในระดับ DY นะครับส่วนเจ้า Candy Blossom นี่ไงระดับ DY เหมือนกัน <laughs> มา mushroom 135 ต้นนะครับมีโอกาส ประมาณ30 ต้นนะ30 ต้นนะครับที่จะเป็นระดับ DY ต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระดับ DY ของอีเวนต์ต่างๆเนี่ยได้หรือเปล่าเอ๊ะแต่ว่า mushroom เนี่ยเขานับเป็น seed หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเขานะครับนับเป็นผลไม้หรือว่าต้นไม้เดี๋ยวลองดูกันนะครับพร้อมกัน โอเคเรียบร้อยครับผมเต็มหมดเลยนะตอนนี้135ต้นนะครับอ่ะมาดูซิว่าระดับ DY อื่นๆเนี่ยมีไหมนะครับนี่ grape ก็ระดับ DY เหมือนกันโอเคองุ่นก็ระดับ DY นะครับ beanstalk ระดับ prismatic อันนี้เผื่อเป็นต้นในนี้ด้วยนะนี่เจ้าหูช้างเจ้าหูช้างเดี๋ยวเราปลูกให้หมดเลยนะครับโอ้แต่ว่าเจ้าถั่วลันเตาเนี่ยเป็นของ rare นี่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกสัก10ต้นนะครับเหลือไว้สัก3เก็บเอาไว้ pepper 13อ่ะ pepper DY นะครับ pepper โอเคแค่นี้ก่อนก็ได้มา10ผลนะครับ beanstalk โอเคอ้าวเกินด้วย ไม่ <laughs> เป็นไรแล้วก็ pepper เอาไว้ขุดทิ้งนะครับจะได้รู้นะครับว่า mushroom เนี่ยก็คือนับหรือไม่นับนะครับโอเค pepper หมดเลยเนาะ ก็เสียดายเหมือนกันนะ pepper แต่ว่าไม่เป็นไร นะครับ ขุดไปให้หมดมาเลยมาเลยตุ้ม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  มาครับพร้อมนะครับ <laughs> พร้อมระเบิดนะครับตอนนี้โอเคตุ้มแล้วนะมานกนางนวลนะครับ8ตัวเรียบร้อย 2,000 กว่า Robux เรามาขุดเจ้า mushroom ก่อนติดไหมไม่ติด mushroom ไม่ได้ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับไม่ได้ เอ๊ะหรือว่า พวกเหล่า mushroom เนี่ยถือว่าเป็นผลไม้เนี่ยไม่ drop เลยครับโอ้ไม่มาเลยเอ๊ะอย่าบอกนะ <laughs> ก็คือไม่นับหรอโอ้โห โอ้โหปกติมันควรจะมาเยอะนะแต่ว่านี่คือไม่มาเลยแสดงว่าไม่ได้ครับผม mushroom ก็คือไม่นับนะโอ้โหโธ <laughs> กูสาคิดว่านับแล้วแท้ๆโอ้ไม่นับครับโอ้ย moon <laughs> เกือบเป็น moon mango โอ้ยค้างเกือบโอ้กีวีเกือบ moon mango ซะแล้วเมื่อกี้ เฉียดฉิวครับเฉียดไปโอเคเรียบร้อยมา อันต่อไปคือเจ็บปวดเล็กน้อยนะครับโอ้โหมีอันนี้ด้วยนะ โอเคอันนี้คือผมไม่รีบนะครับเพราะมี rainbow ผมปลูกตรงนี้ด้วยนะครับอันตราย beanstalk อันแรกไม่ได้นะครับ อันที่สองก็ไม่ได้นะครับ อันที่สามไม่ได้ครับ อันที่สี่ไม่ได้ครับผม อันที่ห้า ไม่ได้ครับ อันที่หก ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับอันที่เจ็ดอันที่แปดไม่ได้ เก้าโอ้ขุด beanstalk ได้ beanstalk อีกทีหนึ่ง <laughs> ได้อ๋อแสดงว่าได้ครับโอเค แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าได้นะครับแต่ว่าได้ต้นไม้อีเวนต์ไหม อาจจะต้องเป็นคลิปหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะโอ้โหแหลกมากเลยทำไมน้องนางนวลทำอะไรคอมผมเนี่ยยังมี pepper นี่เยอะเลยนะครับโอเคอะ มาถั่วมาต่อขุดถั่ว <laughs> ขุดถั่วได้ถั่ว อะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นต้นอื่นด้วยสิโอ้ต้นอื่นก็มีเยอะแยะ pepper ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ถั่วอีกแล้วอ่ะ โอ้ยปกติมันควรจะได้อันอื่นด้วยนะอ่ะ pepper ดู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 สิ pepper โชว์ให้โลกดูไป pepper เฮ้ย pepper pepper เฮ้ยโอ้โห อ้าวเป็น pepper seed อีกแล้วหรือว่าผมอ่านความสามารถผิดเหรอเขาจะเป็นอันอื่นด้วยไม่ใช่เหรอ เนี่ยเป็น pepper seed ครับเนี่ย showing pan have 3%นะครับ to ที่จะ drop เจ้าผลไม้equivalent นะครับ seed ก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นตัวของเขาเองแต่เป็นต้นไม้ชนิด ดีวายระดับเดียวกันสิ pepper อีกแล้วเนี่ยหมดแล้วโอ้ไม่มีอะไรเลยอ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรได้ pepper seed กลับมาเอามาเก็บนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคุยกันนะครับเดี๋ยวถ้า work ไม่ work ไงเดี๋ยวผมจะมาลองใหม่นะครับกับต้นไม้ใหม่ๆโอเคได้แต่อันเดิมๆเลยเฮ้ยนึกว่าจะได้ candy blossom โธ่